มีคนเคยบอกว่าการเข้าไปอยู่ในสงครามนะครับมันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราเข้าไปอยู่ในนรกเลยนะขึ้นอยู่กับว่ามันจะเป็นนรกขุมไหนก็เท่านั้นแหละครับผมและวันนี้แหละรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ของเรานะครับเราก็จะมากันกับห้าอาชีพโหดที่ไม่มีใครอยากจะไปทำกันในสงครามโลกครั้งที่สองนะครับที่ถ้าหากเพื่อนๆได้ฟังกันจบแล้วก็เพื่อนๆจะรู้เลยว่าไอ้งานที่ตนเองได้ทำตอนนี้ที่เราได้บ่นได้ด่ากันมานักหนาเนี่ยโอ้โหมันจะดีเด็ดกันขนาดไหนนะครับเพราะนอกจากอาชีพเหล่านี้บางทีมันจะทำให้เราต้องเสียศักดิ์ศรีแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถกลับมาหาครอบครัวหรือว่าคนที่เรารักได้ที่บ้านเลยนะครับผมที่เอาเป็นว่ามันจะมีอะไรกันบ้างเนี่ยเราก็มาฟังกันเลยดีกว่าครับกับอันดับแรกที่แอดคิดว่าโหดน้อยที่สุดก็แล้วกันนั่นก็คืออันดับห้าครับ ปอเต็กตึงแห่งสงครามเวลาเพื่อนๆได้นึกถึงสงครามเนี่ยเราก็มักจะนึกถึงสภาพของสมรภูมิรบที่แบบ มีซากของคนซึ่งได้ถูกกดปุ่มชัตดาวน์ไม่ว่าจะโดนลูกตะกั่วหรือโดนบอมอะไรเนี่ยอยู่เกลื่อนกันเลยใช่ไหมครับหากแต่ว่าจะมีใครสักกี่คนไหมครับที่เขาคิดว่าเอาแล้วหลังจากสงครามได้จบละซากเหล่านั้นเนี่ยมันจะหายไปไหนนะครับคือมันก็คงไม่ได้หายไปแบบวุบวับเหมือนในเกมอะไรที่เราเล่นหรอกนะแต่ว่ามันก็จะมีผู้คนที่เขาทำอาชีพหนึ่งนั่นแหละครับที่ก็เป็นเหมือนกับพานโรงในการเก็บกวาดสนามรบนั่นน่ะที่หน้าที่ของพวกเขานะครับก็จะไม่ค่อยต่างอะไรกับปอเต็กตึงในการไปล้างป่าช้าอะไรแบบนั้นเลยหากแต่ว่ามันจะมีความสยองกว่านิดๆนะครับผมเนื่องจากว่าไอ้ลักษณะของซากคนที่เขาได้ระบบตัดไปในสนามรบเนี่ยมันก็จะต่างจากซากคนที่ได้แบบระบบตัดไปในเนื้อที่ธรรมดาใช่ไหมก็คือบางทีเนี่ยหัวไปทางแขนไปทางหรือว่ามันจะมีสภาพของร่างกายที่แบบอุจาดอะไรบ้างนะครับผมแต่ว่าไอ้ผู้ที่ทำหน้าที่เหล่านี้เนี่ยก็จำเป็นจะต้องทนเห็นภาพเหล่านี้แหละครับเพื่อที่จะเก็บร่างกายต่างๆเนี่ยส่งกลับไปที่บ้านของทหารแต่ละคนเพื่อให้ไปทำพิธีทางศาสนาอะไรก็ว่ากันไปนะและบางทีเนี่ยไอ้การเก็บร่างเนี่ยมันก็ไม่ใช่แบบเก็บร่างเดียวเสร็จนะมันจะมีร่างที่แบบโดนระเบิดแล้วหัวไปทางขาไปทางอะไรแบบเนี้ย ปอเต็กตึงในสนามรบนะครับ ก็จะมีหน้าที่ในการไปรวบรวมชิ้นส่วนแขนขาอะไรต่างๆนะให้เอามาแบบเอ๊ะนี่ใช่ของร่างนี้หรือเปล่าของร่างนั้นหรือเปล่าคือเอามาต่อจิ๊กซอว์กันนะครับเพื่อให้ครบมากที่สุดในการที่จะส่งกลับไปให้ญาติๆทางบ้านเนี่ยได้ทำพิธีได้ครับผมหากแต่ว่าอีกหนึ่งระดับที่น่าหดหู่ไปกว่านั้นนะครับนั่นก็คือเป็นปอเต็กตึงเก็บศพประจำค่ายกักกันนาซีครับผมที่อันนี้เนี่ยมันนอกจากจะเก็บอสุภะที่แบบเละๆแล้วใช่ไหมอสุภะบางร่างนะครับมันก็จะเป็นพวกคนรักหรือว่าญาติอะไรของพวกเขาด้วยนะเนื่องจากว่ามันมีบันทึกประมาณหนึ่งของผู้คนที่เขาได้ไปทำงานแบบเนี้ยอยู่ในค่ายกักกันนาซีนะครับว่า เวลานาซีจะเลือกคนมาเป็นปอเต็กตึงเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะไปหยิบเอามาจากพวกนักโทษอะไรต่างๆที่พวกเขาได้ลากมากักกันเนี่ยแหละครับคือจะไปดูสักหน่อยว่าใครเนาะหน่วยก้านดีสามารถมาแบกลงแบกล่างอะไรเป็นปอเต็กตึงแบบนี้ได้นะครับไอ้พวกทหารของค่ายนาซีเนี่ยก็จะไปหาคนคนนั้นครับแล้วก็ถามว่าหรืออยากตายไหมถ้าหรือไม่อยากตายเนี่ยก็มาทำอาชีพเป็นนักเก็บศพให้กับพวกเรานะครับแต่ประเด็นก็คือไอ้ศพที่พวกเขารู้ตัวว่ากำลังจะเก็บเนี่ยก็คือพวกญาติญาติหรือว่าคนรักของเขาเองนะครับเพราะอย่างที่เรารู้กันใช่ไหมครับว่าในค่ายกักกันของนาซีเนี่ยมันก็จะมีการแบบรมควันสังหารหรือยิงเป้าหมู่อะไรกันแบบเยอะแยะมากนะครับแล้วประเด็นก็คือไอ้คนที่ได้เก็บศพเหล่านี้เนี่ยเขาก็รู้ด้วยนะว่าอีกไม่นานเนี่ยญาติญาติหรือคนรักของเขานะครับจะต้องโดนกดปุ่มชัตดาวน์หากแต่ว่าพวกเขาก็ไม่สามารถเอาความลับนี้เนี่ยไปบอกได้เลยเพราะถ้าบอกเนี่ยเขาจะโดนเองนะครับผมก็เลยต้องได้แต่ก้ำกลืนมองเห็นญาติญาติตัวเองเนี่ยโดนกดปุ่มชัตดาวน์ไปที่พอโดนกดปุ่มชัตดาวน์ไปเสร็จเนี่ยปอเต็กตึงจำเป็นเหล่านั้นแหละครับก็คือคนที่ไปลากเอาร่างญาติญาติของพวกเขานะครับมาฌาปนกิจอะไรกันเองคือแบบมันคงจะเป็นงานที่หดหู่มากเลยนะครับผมแต่นั่นเองมันก็คงยังจะไม่โหดเท่ากับงานในอันต่อมานะครับผมนั่นก็คืออันดับสี่ หน่วยกล้าตายในสนามรบซึ่งถ้าฟังจากชื่อของมันอย่างเดียวเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะมีภาพของแบบหน่วยทหารกล้าตายอะไรในสนามรบที่เขาต้องแบบเป็นผู้กล้ามากๆเลยถึงมาสมัครเป็นหน่วยนี้ใช่ไหมครับแต่ทว่าเดี๋ยวก่อนเราอย่าเพิ่งปล่อยให้ชื่อมันหลอกเราได้นะครับเพราะเอาจริงๆแล้วอาชีพนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะถูกสงวนเอาไว้ให้กับคนที่ขี้ขลาดครับเพราะว่าเวลาเกิดสงครามอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนหรอกนะครับที่เขาอยากจะไปรบ บางทีเนี่ยพอลงสมรภูมิไปแล้วมันก็มีทหารบางนายที่แบบเกิดอาการปอดแหกวิ่งหนีขึ้นมาบ้างนะครับซึ่งถ้าหากว่าเป็นพวกทหารของฝ่ายสัมพันธมิตรอย่างอเมริกาหรืออังกฤษอะไรเนี่ยก็ว่ากันไปนะครับหากแต่ว่าถ้าไอ้พวกที่หนีหัวซุกหัวซุนกลับมาอยู่ที่บ้านเนี่ยมันดันเป็นทหารของพวกนาซีเยอรมันหรือพวกของโซเวียตนะครับที่ขณะนั้นมีเฮียสตาลินอยู่เนี่ยไอ้พวกทหารปอดแหกเรานั้นเนี่ยก็อาจจะต้องถูกจับไปส่งในหน้าที่ที่แบบพวกเขาคาดไม่ถึงเลยนะครับผมก็คือถ้าหากเขาไม่โดนกดปุ่มชัตดาวน์ไปเนื่องจากไม่ปฏิบัติหน้าที่ตามนะ พวกพลทหารปอดแหกเหล่านี้เนี่ยก็จะถูกส่งให้ไปทำอาชีพของนักกู้ระเบิดแลนด์ไมน์หรือว่าไอ้ระเบิดที่มันมีหน้าตาคล้ายกับปิ่นโตแล้วเขาเอาฝังไว้อยู่ในดินที่มาเหยียบแล้วมันก็ตุ้มอ่ะคือแบบชื่อไทยไม่เรียกว่าอะไรแอดก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมถ้าใครรู้เนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกันแต่เอาเป็นว่านั่นแหละครับมันคืออาชีพที่คนเหล่านี้เนี่ยต้องไปทำนะครับถ้าหากเขาไม่อยากโดนกดปุ่มชัตดาวน์ด้วยโทษทัณฑ์ที่เขาหนีสงครามมาแล้วประเด็นก็คือไอ้บักหนวดจิ๋มสตาลินที่มันเป็นผู้นำของโซเวียตในยุคนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่แบบอุ้ยเขียมว่าเล่นเลยนะครับผมเพราะแบบ พอเฮียแกจะให้พวกพลทหารเหล่านี้ไปทำหน้าที่ในการกู้ระเบิดใช่ไหมครับแกก็ได้ให้เครื่องมือไปเพียงแค่สองมือเปล่าของพลทหารเท่านั้นครับใช่ครับมันก็ต้องเอามือไปคุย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 แล้วก็พยายามกู้ระเบิดออกมาให้ได้แบบที่ไม่ให้มันตุ้มนะครับผมซึ่งแบบ มันจะเป็นไปได้ไหมอะครับ แล้วก็ยังไม่พอนะครับคือบางทีเนี่ยไอ้พวกพลทหารกู้ระเบิดเหล่านั้นเนี่ยก็จำเป็นจะต้องทำงานแข่งกับเวลาด้วยนะยกตัวอย่างก็อย่างเช่นมันจะมีการปล่อยทหารพวกกู้ระเบิดแลนด์ไมน์อะไรเนี่ยเพื่อให้ไปเคลียร์ทางสนามรบก่อนที่เขาจะปล่อยทหารที่บุกจริงๆเนี่ยเข้าไปยังสนามรบนะครับซึ่งไอ้พวกกู้ระเบิดเนี่ยก็ต้องลงไปแบบงกงกงกดินแล้วก็ไปงัดเอาระเบิดที่ดินออกมาออกมาเพื่อเป็นการเคลียร์ทางนะครับแล้วบางทีมันก็จะเกิดเสียง ตูมตามตูมตามอะไรกันไปนะครับแหลกเป็นจุนเลยก็เลยทำให้โอกาสของคนที่ได้ไปทำอาชีพนี้แล้วจะมีชีวิตรอดกลับมาเนี่ยก็ว่ากันว่ามันจะมีอยู่สักประมาณแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับซึ่งแอดก็ไม่รู้ว่าไอ้ตัวเลขที่เขาให้มาเนี่ยเขาไปวัดอะไรมาจากไหนนะครับผมแต่เอาเป็นว่าเรามากับอีกหนึ่งอาชีพที่มันดูน่าหดหู่กันเลยดีกว่าครับผม นั่นก็คืออันดับสามทหารประจำเรือดำน้ำโดยเฉพาะเรือดำน้ำของเยอรมันที่มีชื่อว่าอุนเทอร์โบสนะครับผมซึ่งไอเรือดำน้ำตัวดังกล่าวนี้เนี่ยถ้าหากเราเอาชื่อของมันไปพูดให้กับพวกฝ่ายสัมพันธมิตรเขาได้ยินนะพวกเขาเนี่ยจะกลัวกันมากเลยนะครับผมเนื่องจากว่าถึงแม้ว่าเรือดำน้ำพวกนี้เนี่ยมันจะมีจำนวนแค่น้อยนิดคือแบบประมาณพันกว่าลำเท่านั้นเองนะแต่ทว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันดีขนาดสามารถถล่มเรือของสัมพันธมิตรน่ะได้ไปแบบ สามพัน ลำเลยนะครับผมคือแบบมากกว่าประมาณ สองสาม เท่าตัวนะนั่นแหละครับเราก็คงจะเห็นแล้วใช่ไหมว่าไอ้ความน่ากลัวของเรือดำน้ำอันนี้เนี่ยมันมีมากขนาดไหนหากแต่ว่าเบื้องหลังความสำเร็จที่โหดสลัดกันระดับนี้นะครับก็ว่ากันว่ามันจะต้องแลกมาด้วยความโหดสลัดแล้วก็น่ากลัวของผู้คนที่ได้เข้าไปอยู่ในเรือดำน้ำเช่นกันครับ เริ่มตั้งแต่ไอการจะเข้าไปอยู่ในเรือดำน้ำสมัยนั้นนะครับมันจะมีความอึดอัดมากเลยเพราะไอตัวเรือดำน้ำดังกล่าวนะครับก็ว่ากันว่ามันจะมีขนาดประมาณแค่ห้าเมตรคูณหกสิบเอ็ดเมตรเท่านั้นนะครับคือให้เรานึกถึงแบบโถงทางเดินของพวกแฟลตพวกอพาร์ตเมนต์ให้เช่าที่มันแบบยาวๆประมาณนั้นแหละครับผมและให้เราจินตนาการว่าเราเนี่ยจำเป็นจะต้องยัดคนให้ลงไปอยู่ในโถงทางเดินนั้นให้ได้มากถึงสี่สิบหรือบางทีก็ห้าสิบเลยนะครับซึ่งนี่น่ะมันยังไม่รวมกับพวกข้าวของเสบียงเครื่องใช้หรือว่าพวกอาวุธตอร์ปิโดต่างๆที่เขาเนี่ยจะต้องบรรจุลงไปในโถงทางเดินนั้นให้ได้แบบเต็มกันหมดเลยนะครับนั่นแหละเราเองก็ไม่ต้องคิดสภาพนะว่ามันจะอึดอัดขนาดไหนคืออึดอัดขนาดที่ว่าพวกพลทหารเขาได้เข้าไปประจำการเรือดำน้ำนั้นนะครับเขาเนี่ยจะตัดการแปรงฟันการอาบน้ำหรือการเปลี่ยนเสื้อไปเลยมันไม่มีที่ให้แบบได้แบบยืดแข้งยืดขานะคือดองเค็มกันอยู่ในนั้นแหละแล้วบางทีนะครับก็ไม่ได้ดองเค็มกันแค่วันหนึ่งสองวันด้วยนะ แต่มันได้ดองเค็มกันมากสุดเป็นหกเดือนก็ยังมีนะครับคือส่งไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ใต้น้ำนั่นน่ะแบบไม่ต้องเห็นฟ้าไม่ต้องเห็นตะวันกันเลยแล้วไอการที่ไม่ได้เห็นแสงอาทิตย์นานๆเนี่ยนะแอดบอกได้เลยว่ามันแบบหดหู่อะไรกันมากนะครับเพื่อนๆที่อยู่เมืองร้อนเนี่ยคงอาจจะไม่รับรู้ถึงมันหรอกแต่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แน่นอนและเพื่อนๆเนี่ยน่าจะรับรู้กันได้นะครับก็คือกลิ่นฮะที่อยู่ข้างล่างของชายชาตรีกว่าห้าสิบคนที่ไม่ได้อาบน้ำมาเป็นหกเดือนเนี่ยมันก็คงจะแบบหอมฉุยไปทั่วทั้งเรือดำน้ำเลยนะครับซึ่งถามว่าแล้วหน้าที่ของพลทหารต่างๆที่เขาได้เข้าไปอยู่ในเรือดำน้ำเหล่านั้นเนี่ยเขามีอะไรกันบ้างไหมต้องลงไปสักหกเดือนเลยก็คือมันจะมีการแบ่งงานเป็นสามช่วงอย่างนี้ครับหนึ่งช่วงเวลาแห่งการสู้รบประมาณแปดชั่วโมงนะครับก็คือจะไปวางแผนอะไรในการสู้รบจะไปยิงปงยิงปืนอะไรใต้น้ำก็ว่ากันไปนะครับผมส่วนอีกแปดชั่วโมงที่เหลือเนี่ยก็จะเอาไว้ทำงานจิปาถะอย่างเช่นเตรียมอาหารเอ่ยจัดที่จัดทางในเรือดำน้ำกันซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีที่อะไรเขาจัดได้นะครับผมส่วนอีกแปดชั่วโมงที่เหลือเนี่ยก็คือเวลานอนของทหารนั่นเองครับก็คือนอนกันแบบเบียดเบียดอย่างนั้นแหละ ที่ไอ้เรื่องนี้เนี่ยฟังดูแล้วมันก็เหมือนจะพอรับได้ใช่ไหมแต่ว่าไอ้ที่ทรมานที่สุดเนี่ยมันคงอยู่ในเรื่องของส้วมในเรือดำน้ำเนี่ยแหละครับเพราะถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรือที่มีขนาดใหญ่แล้วก็บรรจุคนได้ประมาณห้าสิบคนนะแต่ว่าห้องคลี่นะครับมันมีอยู่แค่ห้องเดียวเท่านั้นแหละแล้วเพื่อนๆลองคิดดูซิว่าถ้าหากมีคนได้เกิดปวดคลี่ขึ้นมาพร้อมๆกันสักประมาณสิบคนแล้วโอ้ยไม่ได้หน้าเขียวหน้าเหลืองกันเต็มเรือดำน้ำกันเลยทีเดียวเหรอครับผมและอีกเรื่องหนึ่งที่มันเลื่องชื่อของเรือดำน้ำรุ่นนี้เลยนะก็คือเรื่องราวของท่อครับที่มันมักจะตันบ่อยมากเนื่องจากว่าพอเขาคลี่เสร็จในเรือดำน้ำใช่ไหมมันก็จะมีการปล่อยคลี่นะลงไปแบบในทะเลเลยแล้วประเด็นคือไอ้ท่อที่มันต่อกับทะเลบางทีมันก็แบบติดติดขัดขัดน้ำพอปล่อยขี้ไปเสร็จแทนที่มันจะลงแล้วมันก็พุ่งพรวดกลับขึ้นมานะครับผมก็ปล่อยมีกลิ่นสิ่งปฏิกูลเนี่ยเหม็นหึงในเรือดำน้ำกันเพียบเลยคือนอกจากกลิ่นมาดามหอมชื่นใจจากรักแร้ของคนห้าสิบคนแล้วนะมันก็ยังมีกลิ่นของช็อกโกแลตเหลวอะไรที่แบบตลบอบอวนด้วยนะครับผมแต่ถึงแม้ว่ามันจะอึดอัดอะไรปานใดก็ตามนะครับแอดก็ว่ามันยังไม่เทียบเท่ากับอาชีพที่สองที่ไม่มีใครอยากจะไปทำในสงครามโลกครั้งที่สองหรอกครับนั่นก็คือทหารประจำป้อมยิงปืนบนเครื่องบินนั่นเองซึ่งอีกแล้วครับชื่อตำแหน่งเนี่ยมันฟังดูแล้วอาจจะเท่ก็ตามนะครับแต่แอดเชื่อเลยว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนได้รู้ว่ามันเป็นอาชีพที่ทำงานยังไงเนี่ยคงจะไม่มีใครอยากเข้าไปทำชัวร์นะครับก็คือไอ้เครื่องบินรบสมัยก่อนที่มันเป็นรุ่นของพวกอเมริกาหรืออังกฤษนะมันจะมีส่วนป้อมยิงปืนในตรงใต้ท้องเครื่องบินนะที่เขาเรียกว่า ball turret นะครับผมซึ่งหน้าตาของไอ้สิ่งนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบ เทคโนโลยีที่เขาคิดมาได้ยังไงเนี่ย คือให้เพื่อนๆนึกถึงไอ้พวกบอลใสๆอันหนึ่งที่เขาเอาไว้แฮมสเตอร์ได้วิ่งนะครับผมมันเนี่ยจะติดอยู่ตรงใต้ท้องของเครื่องบิน แล้วนักบินต่างๆเนี่ยก็ต้องมุดเข้าไปอยู่ในลูกบอลนั้นนะครับ เพื่อจะไปยิงปืนจากป้อมดังกล่าว แต่ประเด็นคือไอ้ลูกบอลกลมๆใสๆเนี่ยมันจะมีขนาดเล็กมากนะครับ คือมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางมาประมาณแบบ เก้าสิบเซนติเมตรเท่านั้นเองน่ะที่พลทหารนะครับก็จะต้องไปคุดคู้ตัวในนั้นน่ะคือถ้าหากใครคนไหนยังนึกภาพไม่ออกเนี่ย ก็ให้เรานึกถึงภาพของพวก โต๊ะในร้านข้าวแกงแล้วกันที่มันเป็นโต๊ะสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับแล้วลองนึกภาพว่าเราเนี่ยต้องไปมุดอยู่ใต้โต๊ะอันนั้นน่ะไปค้างอยู่ตั้งแต่ตอนที่เครื่องบินได้ขึ้นไปรบยันเครื่องบินลงนะครับเราก็คงจะนึกออกใช่ไหมมันอึดอัดขนาดไหนแต่เท่านั้นมันยังไม่พอนะเพราะว่าภายในความอึดอัดนี้เนี่ยเรายังจำเป็นจะต้องมีปืนอีกหนึ่งกระบอกนะครับที่ได้ยัดเข้าไปด้วยซึ่งไอ้ปืนกลกระบอกนั้นนะมันก็จะมีขนาดเท่ากับหมอนกอดดุ้นใหญ่ๆดุ้นหนึ่งนะที่เรานะครับจำเป็นจะต้องเอาไอ้ปืนกระบอกนี้เนี่ยไปเล็งยิงกับพวกเครื่องบินรบต่างๆที่มันได้มาบินวนรอบเครื่องบินของเรานะครับแล้วด้วยความที่ปืนมันใหญ่เสียขนาดนี้แหละครับมันก็เลยได้ทำให้พลทหารที่เข้าไปยิงอยู่ในนั้นเนี่ยเขาไม่สามารถไปนั่งยิงได้ในท่าธรรมดาสวยๆนะแต่มันจะเป็นภาพแบบให้เพื่อนๆลองนึกภาพเป็นเราเป็นเต่าแล้วกันอะเต่าที่มันแบบนอนกระดองหงายอยู่แล้วต้องขดขาขดขาขึ้นมาเพื่อให้พอดีกับไอ้ตัวลูกกลมๆนั่นนะหลังจากนั้นนะครับมันก็จะมีปืนกลน่ะมาพาดอยู่ตั้งแต่ช่วงหน้าอกเราแล้วก็ลากยาวเลยหอรออำของเราไปนะครับนั่นแหละมันต้องคุดคู้ในท่าทุเรศเหล่านั้นตั้งแต่การขึ้นบินไปยันการลงเครื่องเลยทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อประหยัดเนื้อที่ให้มันได้มากที่สุดนะครับผมซึ่งนอกจากที่พลทหารจะต้องมาทนอยู่ในท่าทางที่ทุลักทุเลทุเรศขนาดนี้นะครับความซวยต่อมาของเจ้าหน้าที่นี้ก็คือด้วยความที่ไอ้ป้อมยิงปืนป้อมนี้เนี่ยมันได้ไปห้อยอยู่ตรงใต้ท้องของเครื่องบินยังไงคือแบบไม่มีอะไรมาปกป้องมันเลยนะครับมันก็เลยได้ทำให้อากาศในบริเวณป้อมยิงปืนนั้นน่ะมีความหนาวเหน็บมากเลยนะครับผมคืออันนี้เนี่ยถ้าหากเวลาเราขึ้นไปอยู่บนสูงๆเหนือพื้นโลกเท่าไหร่เนี่ยอากาศนะครับมันก็จะมีความหนาวมากขนาดนั้นอันนี้ใครที่เคยขึ้นเครื่องบินมาเนี่ยเราก็คงจะรู้ใช่ไหมว่าแบบพอเราเอาสัมภาระลงมาแล้วเนี่ยของในกระเป๋านะครับมันไปผ่านในตู้ช่องฟรีซอะไรกันมาเลยแล้วเราคิดดูสิว่า ไอ้พวกทหารเหล่านั้นที่เขาไม่ได้มีอะไรมาปกป้องความเย็นน่ะมันจะหนาวขนาดไหนนะครับคือทหารบางคนเนี่ยพอลงมาปุ๊บก็ถึงกับโดนน้ำขงน้ำแข็งเลยกัดหน้ามือแตกหน้าแตกอะไรกันบ้างแล้วที่สำคัญก็คือด้วยความที่ป้อมยิงเนี่ยมันไปห้อยอยู่ตรงจุดใต้เครื่องบินเหมือนจุดสองห้อยอะไรประมาณนั้นแหละครับก็เลยทำให้ไอ้ป้อมยิงนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับเป้าที่พวกนักบินต่างๆในสงครามนะครับเขาชอบเล็งยิงกันมากเลยเนื่องจากว่ามันก็แบบเหมือนนิ่งๆยิงอยู่ได้สบายใช่ไหมครับผมแต่เท่านั้นมันยังไม่พอนะครับคือด้วยความที่ไอ้ป้อมยิงนั้นเนี่ยมันมีความต้องการจะประหยัดเนื้อที่อย่างสูงสุดใช่ไหม พวกเขาเนี่ยก็เลยไม่ได้มีการใส่ร่มชูชีพเข้าไปในนั้นด้วยครับคือถ้าหากสมมุติว่าเครื่องบินโดนยิงเนี่ยไอ้พวกพลทหารเหล่านั้นนะครับจะต้องปีนกลับไปในตัวเครื่องบินน่ะเพื่อไปหยิบเอาร่มชูชีพให้ได้ก่อนที่จะไปกระโดดสละเรือบินลงมานะครับผมแล้วอันนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องเล่าประมาณหนึ่งด้วยว่าด้วยความที่เขาต้องการประหยัดเนื้อที่ใช่ไหมไอ้ประตูต่างๆเนี่ยมันจะไม่สามารถแบบเปิดเข้าไปจากห้องป้อมยิงนั้นได้เลยมันจะต้องเปิดออกไปข้างนอกเครื่องบินก่อนน่ะหลังจากนั้นก็ค่อยๆไปไต่เข้ายังประตูใต้ท้องเครื่องบินนะครับซึ่งแบบมันจะเสี่ยงมากเลยนะถ้าหากปีนพลาดไปเนี่ยตกลงไปตายได้เลยนะครับผมแต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่ข่าวล่ำข่าวลือที่คนเขาได้เล่ากันเท่านั้นนะครับเพราะหลังจากที่แอดไปดูไอ้แบบเครื่องบินหลายๆอันแล้วเนี่ยไอ้ประตูเข้ายังเครื่องบินนะครับมันจะอยู่ติดกับป้อมยิงปืนนั่นเลยคือไม่ต้องแบบเสี่ยงชีวิตไปปีนออกนอกเครื่องบินนะครับผมหากแต่ว่ามันก็ยังเป็นการเสี่ยงอยู่ดีแหละครับเพราะเพื่อนๆคิดดูสิว่าไอ้เวลาที่เครื่องบินมันจะตกลงไปกับเวลาที่เราจะต้องปีนขึ้นไปเอาร่มชูชีพเนี่ยมันจะฉิวเฉียดกันขนาดไหนนะครับผมนั่นแหละครับมันก็เลยได้ทำให้ค่าเฉลี่ยของพลทหารส่วนใหญ่ที่ได้เข้าไปประจำการในป้อมยิงปืนนี้นะครับก็ว่ากันว่าพวกเขาเนี่ยจะทำงานได้อยู่ไม่เกินห้ารอบคือแค่ห้ารอบประจำการเท่านั้นเองนะครับหลังจากห้ารอบไปเนี่ยถ้าไม่ตายคาป้อมโดนยิงเสียก่อนก็จะตายพร้อมกับเครื่องบินตกอะไรกันไปหมดแล้วซึ่งมันก็ฟังดูแล้วเป็นงานที่อันตรายมากกันเลยทีเดียวนะครับ หาแต่ว่ามันก็ยังไม่อันตรายเท่ากับในอันดับต่อมาหรอกนะครับผมที่อันนี้เนี่ยว่ากันว่าอัตราในการรอดชีวิตมันมีแบบ อยู่น้อยมากจนแทบจะไม่ต้องหวังเลยดีกว่านะครับผมนั่นก็คืออาชีพที่ไม่มีคนอยากทำในอันดับที่หนึ่งคนขับตอร์ปิโดใต้น้ำหรืออาชีพที่แบบคิดขึ้นมาได้ยังไงอีกแล้วนะครับเพราะว่า ลักษณะของอาชีพนี้เนี่ยมันจะเป็นไปตามชื่อเลยที่พลทหารต่างๆเนี่ยเขาจะต้องเข้าไปขับตอร์ปิโดใต้น้ำเพื่อไปบอมเรือศัตรูนะครับซึ่งอันนี้ถ้าใครสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมต้องไปขับตอร์ปิโดด้วยล่ะตอร์ปิโดมันไม่ใช่แบบพวกระเบิดอะไรที่ยิงออกจากเรือดำน้ำแล้วไปบอมเรือคู่ต่อสู้ได้อย่างนั้นเหรอแอร์ก็ต้องบอกว่า Welcome to the สงครามโลกครั้งที่สองครับเพราะถึงแม้ว่าในโลกยุคนั้นเนี่ยมันจะมีเทคโนโลยีในการคิดค้นระเบิดบอมตอร์ปิโดอะไรกันใต้น้ำได้แล้วนะแต่เขาเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการคิดค้นเทคโนโลยีในการยิงตอร์ปิโดที่แบบเที่ยงตรงมากยังไงล่ะคือหลายๆครั้งที่แบบยิงไปมันก็วืดมันก็พลาดดังนั้นเองแทนที่จะเสียตังค์ในการเสียลูกตอร์ปิโดไปกว่าลูกละหลายแสนหลายล้านนะครับเขาก็เลยคิดค้นหาวิธีที่จะควบคุมตอร์ปิโดขึ้นมาให้ได้ไประเบิดเรือคู่ต่อสู้ได้อย่างแม่นยำนั่นเองซึ่งมันจะมีวิธีไหนที่ดีกว่าการนำนักประดาน้ำนี่แหละได้ควบคุมดุ้นตอร์ปิโดดุ้นนั้นเนี่ยให้ไปส่งถึงเรือเป้าหมายกันเลยล่ะครับผม ที่ไอการปฏิบัติในวิธีนี้เนี่ยพอแอดไปดูมามันจะมีอยู่หลายเวอร์ชั่นมากเลยนะครับตั้งแต่เวอร์ชันให้คนได้ขับตอร์ปิโดแบบนั่งขี่ม้าน่ะคือจะมีคนถึงสองคนนะครับได้นั่งคร่อมอยู่บนตอร์ปิโดหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆขับตอร์ปิโดนะครับให้เข้าไปยังใต้ท้องเรือของเป้าหมายดังกล่าวหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขานะครับก็จะเอาไอ้ตอร์ปิโดเนี่ยไปมัดกับใต้เรือแล้วก็ตั้งเวลาสาม สอง หนึ่งตู้มอะไรก็ว่าไปนะครับหรืออีกแบบหนึ่งที่โหดกว่าก็คือจะให้คนเนี่ยครับขับตอร์ปิโดที่แบบมีความเร็วสูงเลยพุ่งเข้าไปเพื่อไปชนกับเรือเป้าหมายดังกล่าวด้วยความเร็วมากนะครับก่อนที่เมื่อตอร์ปิโดจะเข้าไปชนยังเรือดังกล่าวเนี่ย ไอ้พลทหารที่มันอยู่บนลูกตอร์ปิโดเหล่านั้นนะครับก็จำเป็นจะต้องปลดตัวเองออกมาจากตอร์ปิโดนั้นให้ทันก่อนพุ่งชนนะครับผมซึ่งถ้าไม่ทันแล้วก็นั่นแหละครับไปเข้าเฝ้าเทพโพไซดอนพร้อมๆกับไอ้เรือลำดังกล่าวนั้นได้เลยหรือบางทีมันก็จะมีแบบพวกทหารที่สามารถดีดตัวออกมาได้แล้วนะแต่ด้วยความที่ตอร์ปิโดมันมีความระเบิดที่แบบแรงมากไงมันก็มาตูมเก็บเข้าไปทีหลังเนี่ยแหละจนทำให้ว่ากันว่าไออัตราการจะรอดชีวิตจากอาชีพนี้นะครับมันจะมีอยู่เพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมแล้วความย้อนแย้งของเรื่องนี้ก็คือแม้ว่าไออาชีพนี้เนี่ยมันจะถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อให้นำตอร์ปิโดเนี่ยไปส่งเข้ากับเรือคู่ต่อสู้ได้อย่างแม่นยำใช่ไหมแต่จากผลที่ได้ทำมาเนี่ยก็ว่ากันว่ามันมีแค่หนึ่งในแปดของตอร์ปิโดที่ได้ถูกส่งไปเท่านั้นนะครับที่มันไปปฏิบัติหน้าที่สำเร็จคือกว่าอีกเจ็ดในแปดส่วนที่เหลือเนี่ยคือวืดหมดเลยครับผมและนั่นแหละด้วยการเสียชีวิตไปมากเสียขนาดนี้นั่นเองนะครับมันก็เลยได้ทำให้อาชีพนี้เนี่ยได้ตกมาอยู่ในอันดับหนึ่งของเรานะครับผมซึ่งถ้าหากเพื่อนๆยังสนใจเรื่องอื่นในสงครามแปลกๆอย่างเช่นแบบฮีโร่เกรียนๆในสงครามโลกเนี่ยก็สามารถเข้าไปฟังได้ในลิงก์ด้านล่างนะครับผมหรือใครที่มี fan art เนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและวันนี้แอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเนอะ บ๊ายบาย